ก็ จะมาพูดถึงเรื่องเปิดโปรไฟล์ สร้างรายได้ของ เฟซบุ๊ก กันนะ ก็คือว่า ตอนเนี้ย เราว่าเขาเข้มงวดมากขึ้น ก็คือว่าปกติเมื่อก่อนน่ะ เขาจะไม่มี หลังจากที่ว่า ได้รับเงินเดือนแรกอ่ะ เขาจะไม่มีให้ยืนยันตัวตนนะ แต่ว่า ช่วงเนี้ย เราเริ่มเจอ2โปรไฟล์แล้วที่ให้ยืนยันตัวตน คือเราก็ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่านะ อีกไอโปรไฟล์หลังนะ เพราะว่า เขาต้องยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนนะ คือ มันเลขบัตรมันเลขเดียวกันไง เราไม่แน่ใจเพราะว่าเขาเคยบอกว่าให้มีแค่โปรไฟล์เดียวในการสร้างรายได้นะ แต่ว่ามีหลายเพจได้ เพราะฉะนั้นก็คือเราคิดว่าถ้าอยากจะทำหลายๆอันเนี่ย เราว่าให้ใช้1โปรไฟล์สร้างหลายๆเพจจะดีกว่า เพราะว่าอันนั้นก็คือยืนยันตัวตนแค่ครั้งเดียวอะ แต่ว่าถ้าเป็นโปรไฟล์อะ เมื่อเริ่มสร้างรายได้ได้แล้วเดือนแรกที่จะได้รับอะ เขาก็จะให้ยืนยันตัวตนเลยนะ ด้วยบัตรมีถ่ายเซลฟี่บัตรประชาชนแล้วก็ ส่ง statement ไปอะ ก็ คือเราคิดว่า <coughs> สาเหตุที่เขาให้ยืนยันตัวตนก็เพราะว่า จะได้รู้ว่ามีตัวตนจริงๆไหม และอีกอย่างหนึ่งมันก็คล้ายๆกับ Google ของYouTube อะที่ว่ามีหลายช่องได้ แต่ว่า สร้างรายได้หลายช่องได้ แต่ว่าต้องเป็น AdSense เดียวกัน ก็เหมือนกับเป็นคนเดียวกันในการสร้างไง ไม่ใช่เป็นมีหลายๆคนอย่างเงี้ย คือถ้ามีหลายๆคนมาสร้างเนี่ย เขาจะสับสนไง ถ้าคนเดียวแล้วไปทำหลายๆอันแล้วหลายๆบัญชีอ่ะเขาก็จะสับสนว่าเฮ้ยมันคนไหนกันแน่อย่างเงี้ย เขาต้องการจะให้แบบว่าเป็นตัวตนจริงๆอ่ะ ก็เหมือนกับFacebook อ่ะYouTube 1 AdSense ก็ได้สร้างได้หลายช่องอะนะ ก็คือ1 AdSense ก็คือ1เมลอะ สร้างได้หลายช่อง แต่ว่าคือถ้าเป็นของ Facebook อ่ะ1โปรไฟล์ก็สร้างได้หลายเพจ1โปรไฟล์ก็คือคนคนเดียวแหละ สร้างเพจย่อยได้หลายๆเพจเลย แต่ว่าแต่ละเพจเนี่ยมันต้องเป็นเนื้อหาไม่ซ้ำกันด้วยนะ สังเกตอ่ะของเราอ่ะมันได้2เพจนะ แต่ว่า พอเราสร้างเพจที่2ได้น่ะ เพจแรกการเข้าถึงเราก็ลดลงเลยนะ เพราะว่าเนื้อหาเราอ่ะมันจะคล้ายๆกันอ่ะ แล้วเพจที่3อ่ะถึงแม้ว่าเราจะมีผู้ติดตามเป็นแสน ยอดวิวเยอะๆ แต่เขาก็ยังไม่ส่งเครื่องมือมาให้เราคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเนื้อหามันคล้ายๆกับเพจ1เพจ2อ่ะ คือถ้าเนื้อหามันคล้ายกันเกินไปอ่ะมันจะกลายเป็นสแปมไง คือวันหนึ่งอ่ะถ้าทำหลายๆเพจแล้วส่งไปทีโพสต์ไปทีละ5คลิปอย่างเงี้ยแล้วทำหลายๆเพจอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นถ้าเขานำส่งไปอ่ะก็เหมือนกับว่าคนคนเดียวนำส่งคนคนนี้ไปซ้ำๆๆๆกันนะเนื้อหาซ้ำๆไปในฟีดอย่างเงี้ย ฟีดข่าวฟีดอะไรพวกนี้ฟีดที่มันมีคลิปอะนะ คนก็จะดูก็จะเบื่อมันเนื้อหาซ้ำๆกันอะ มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่า เราอะเวลาเพจแรกเราปังอะนะช่วงนี้เพจแรกเราปังเพจที่2เราก็จะไม่ปังเหมือนกับเขาไม่นำส่งอะ พอช่วงนี้เพจที่2เราปังอะนะมีคลิปล้านวิวเยอะเพจแรกเราก็ไม่ปังละ เขาเหมือนกับเขาก็ไม่ค่อยนำส่งอะพอเนื้อหามันคล้ายๆกันทั้งที่เราก็พยายามที่จะทำแบบว่า คือเราไม่เคยโพสต์คลิปซ้ำนะบางคนเราเห็นทำหลายโปรไฟล์เขาก็เอาคลิปไปลงแบบซ้ำๆหรือไม่ก็ทำเนื้อหาซ้ำเลยกันซ้ำกันเลยนะ แต่ว่าของเราเนี่ยพยายามทำไม่ซ้ำ แต่มันก็ยังคล้ายกันอยู่ไง พยายามใช้คำพูดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ซ้ำแต่ว่า มันก็ยังคล้ายกันอยู่อ่ะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าจะทำเนี่ยมันต้องเนื้อหาไม่ซ้ำกันเลยแบบว่าอาจจะอันนี้ทำเกี่ยวกับ เกี่ยวกับว่าไปพาไปเที่ยวเพจเนี้ยนะแล้วเพจนี้อาจจะพาเกี่ยวกับทำเกี่ยวกับอาหารเพจนี้อาจจะทำเกี่ยวกับเสริมสวยคือมันต้องไม่ซ้ำกันอ่ะ มันต้องทำแนวนั้นอ่ะ เพราะว่าเพจที่3เราคิดว่าที่เรายังไม่ได้เครื่องมือก็เพราะว่าเนี่ย มันเนื้อหามันคล้ายๆกันและอีกอย่างก็คือว่าเพจที่3เนี่ยถ้าเราเขาส่งเครื่องมือ stream มาให้แล้วแต่ว่า ช่วงนั้นนะมันกลายเป็นช่วงที่แบบว่า stream มันไม่มีแล้วไง มันมารวมกับเนื้อหาแล้วเพราะฉะนั้นน่ะเราก็กดแบบตั้งค่าไม่ได้ไง ถ้าตอนนั้น <coughs> เราตั้งค่าไปก่อนแล้วแล้วเราได้ stream มาแล้วยังไงเราก็ได้เนื้อหาเครื่องมือเนื้อหา เพราะว่าคือถ้าช่วงนั้นนะใครได้ เครื่องมือโบนัสเครื่องมือ stream เครื่องมือ reel อะยังไงเขาก็ให้เครื่องมือเนื้อหามาถ้าได้ไปก่อนหน้าที่จะมีเนื้อหานะได้เครื่องมือไปแล้วอันนั้นยังไงก็ได้เนื้อหาแต่ของเราดันมาได้ทีหลังได้การตั้งค่าเครื่องมือทีหลังจากที่มีเนื้อหาแล้วไงเครื่องมือเนื้อหาแล้วและไอ้ตรงนี้ก็เลยเข้าไปตั้งค่าไม่ได้มันก็เป็นเหตุให้เรายังไม่ได้เครื่องมือเนื้อหาไง เราก็ยังกำลังแก้ไขอยู่นะแล้วเพจแรกอะช่วงนี้การเข้าถึงเราลดลงมากเลยทุกอย่างลดลงเลยนะแล้วเรากำลังแก้ไขอยู่ว่า <coughs> โดยการที่เราพยายามไลฟ์สด แล้วก็เปลี่ยนรูปโปรไฟล์เปลี่ยนรูปปก ทุกอย่างเลย ก็เราไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะแล้วก็พยายามทำเนื้อหาที่มันแบบแปลกๆออกไปเลยอะ ก็ เราคิดว่าที่เขาให้ยืนยันตัวตนน่ะ เพราะว่าช่วงเนี้ย มันมีคนที่แบบดูดคลิปไปแล้วไปลง แล้วไม่ใช่ตัวเองทำไงไม่ใช่ลิขสิทธิ์แล้วมีตรวจลิขสิทธิ์แล้วนะตอนนี้คือเข้มงวดมากขึ้น เฟสบุ๊ค เข้มงวดมากขึ้นเพราะว่ามันคนมาทำเยอะอะ เหมือนกับว่า ถ้าบริษัทใหญ่ขึ้นอะพนักงานเยอะขึ้นคนก็ต้องเขาก็ต้องเข้มงวดมากขึ้นนะมันไม่ได้เหมือนบริษัทเล็กๆที่แบบว่ามันก็ความเข้มข้นความเข้มงวดมันก็จะน้อยลงแต่นี่พอคนเริ่มเข้ามาเยอะมาทำคลิปเยอะ เขาจะเริ่มตรวจอะไรเยอะเพราะว่ามันมีการแบบว่าที่เขาตรวจเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่ามันมีการไปทำดูดคลิปอะ เอาไปลงซ้ำ แล้ว มันลงซ้ำอะ คือมันมีคือ พอมันถึงเกณฑ์อะคนดูเยอะอะ มันก็จะทำให้แบบว่าระบบเขาส่งเครื่องมือมาให้อยู่แล้วแหละ เพราะมันถึงเกณฑ์แต่เขายังไม่ได้ตรวจขั้นที่2นะพอถึงเกณฑ์ปุ๊บเขาก็ส่งเครื่องมือมาให้ส่งอะไรมาให้นะ แล้วบางคนเขาก็ได้มีโฆษณามาแปะมาลงมียอดเหรียญขึ้น แต่พอเวลาที่เขาจะให้เงินน่ะ เขาจะจ่ายเงินน่ะเขาจะตรวจอีกทีนึง คือเวลาให้เครื่องมือเขาก็ตรวจอีกทีนึงไปแล้วนะแต่ว่าเวลาที่เขาจะ จ่ายเงินน่ะเนี่ยเขาจะตรวจอีกทีว่าเฮ้ยคุณใช่คนที่ต้นฉบับหรือเปล่าคุณใช่ตัวมีตัวตนจริงๆไหมเพราะว่าถ้าคนที่เขาดูดคลิปคนอื่นไปอ่ะ ดูดคลิปคนอื่นไปแล้วเวลาถึงเวลาต้องยืนยันตัวตนน่ะ สแกนหน้า เขาจะแบบเฮ้ยเขาดูดคลิปคนนี้สมมติเขาดูดคลิปคนนี้ไปแล้วเวลาถึงเวลาต้องยืนยันตัวตนเนี่ยที่จะรับเงินนะ คือตอนแรกอ่ะเขาจะให้เครื่องมือมาแหละเราคิดว่าให้เครื่องมือมามีโฆษณามาแปะมีอะไรอย่างเงี้ยแหละ ถ้าบางคนเขายังตรวจไม่ถึงนะก็คือเขาก็ให้เครื่องมือมาแต่เขาจะพอให้เครื่องมือมาเสร็จมีรายได้ขึ้นนะบางคนมีรายได้เยอะเลยนะแบบเอาดูดคลิปคนอื่นมาลงมีรายได้เยอะแต่ถึงเวลาตอนที่เขาจะจ่ายเงินน่ะ เขาจะตรวจอีกทีนึงด้วยการเนี่ยเพราะว่ามันมีปัญหาไงมันมีปัญหาที่ว่าก่อนหน้ามันมีปัญหาที่ว่าคนแบบว่าดูดคลิปไปแล้วแบบเฮ้ยไปรับเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยทั้งที่มันไม่ใช่คลิปตัวเองอย่างเงี้ย เขาก็เลยตอนนี้ตรวจเข้มข้นมากขึ้นเลยเมื่อก่อนไม่มีตรวจนะเราเห็นหลายคนเนี่ยที่เขาทำแบบหลายโปรไฟล์อ่ะพอผ่านไปแล้วก็ไม่ได้มีตรวจก็ทำได้นะแต่ตอนนี้มีเริ่มมีตรวจแล้ว ถ้าตรวจแล้วเฮ้ย ทำเพราะว่าบางคนมันเป็นคนที่คนดังอ่ะแล้วมีคน แบบทำช่องซ้ำอ่ะทำโปรไฟล์ซ้ำกับคนดังนี่แหละแล้วก็ดูดคลิปเขาไปลง แล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ตัวเขาอ่ะ มันไม่ใช่ต้นฉบับอย่างเงี้ย เวลาจะรับเงินน่ะเงินมันขึ้นให้แหละขึ้นให้แบบเฮ้ยคนที่ดูดคลิปไปก็เฮ้ยยิ้มละได้เงินละน่าจะได้เงินละแต่ปรากฏว่าพอถึงเวลาจะได้เงินน่ะ พอถึงเวลาจะได้รับเงินเขาใช้ยืนยันตัวตนหลายขั้นตอนเลยเซลฟี่ด้วยแล้วก็ถ่ายบัตรประชาชนด้วยแล้วก็มี statement ด้วยนะที่เป็นชื่อตรงกันด้วย ชื่อตรงกันอย่างเงี้ยแล้วพอถึงเวลาน่ะถ้าคุณดูดคลิปคนอื่นไปอ่ะ แล้วในโปรไฟล์คุณอ่ะมันเป็นคลิปของคนอื่นหน้าคนอื่นแต่เวลาคุณจะสแกนหน้าคุณจะเอาหน้าที่ไหนมาสแกนล่ะให้มันเหมือนในโปรไฟล์ล่ะ เพราะว่าถ้าสแกนหน้าแล้วอ่ะเขามาดูหน้าที่สแกนไปแล้วนะมันจะต้องเหมือนในโปรไฟล์ที่คุณดูดคลิปไปอ่ะ ดูดคลิปของคนอื่นไปอ่ะ เจ้าตัว ถ้ามันก็ยากแล้วแหละขั้นนี้ก็ยากแล้วที่หน้ามันจะเหมือนกันนะแล้วก็ขั้นที่2บัตรประชาชนอีกล่ะ บัตรประชาชนมันก็ต้องแบบเป็นตัวตนของคนนั้นน่ะ บัตรประชาชนถ้าคุณแบบหน้าไม่ตรงกับคนที่คุณดูดคลิปไปอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ให้แล้ว เหมือนกับว่าเขาก็รู้แล้วว่าแล้วการที่ดูดคลิปไปเขาก็เช็คได้แล้วว่ามันอันนี้เป็นคลิปที่ดูดมา คือแบบว่าบางทีอ่ะเขาก็อาจจะแบบ ตรวจละเลยไปอ่ะตรงที่ว่าขั้นแรกที่ให้เครื่องมือนะแล้วเหรียญมันก็ขึ้นปกติแหละแต่มีหลายคนที่ว่าเหรียญขึ้นแล้วมันไม่ได้เงินเพราะว่า ดูดคลิปเข้ามาแล้วก็มันไม่ใช่ตัวตนของคุณจริงๆไง อันนี้คือเพราะฉะนั้นถ้าจะสร้างรายได้จาก Facebook อ่ะ ควรจะทำด้วยตัวเองมากกว่า ถึงแม้ว่าจะได้น้อยแต่มันก็ได้แต่ถ้าไปดูดคลิปคนอื่นมาถึงแม้ว่ายอดวิวแรกๆวิวจะเยอะเพจจะปังเพจจะโตเร็วช่องจะโตเร็วแต่พอเวลาแต่ไม่ได้ตังค์อ่ะโอกาสที่ไม่ได้ตังค์เนี่ยมีสูงเพราะว่าไปดูดคลิปคนอื่นมาแล้วมันไม่ใช่คลิปตัวเอง เขาก็รู้นะเขาก็เช็คได้แล้วก็ไอ้ตรง statement อีกไงชื่อมันก็ต้องตรงกับบัตรประชาชนอีก statement ของไอ้เนี่ยบัญชีอ่ะ มันก็มีหลายขั้นตอนเขาก็ต้องไปดูโปรไฟล์แล้วว่าเฮ้ยหน้ามันตรงกันไหม หน้ามันตรงกับที่สแกนหน้าไหมหน้ามันตรงกับบัตรประชาชนไหม คนที่ทำอ่ะทำคลิปอ่ะ เพราะฉะนั้นก็ควรจะ มี1โปรไฟล์ตอนนี้ตอนแรกเราว่าจะทำหลายโปรไฟล์ละ เราตอนนี้เราไม่ละเราทำแค่ถ้าเราจะทำเนี่ย เรายังมาลุ้นเลยว่าอันเนี้ยมันจะได้หรือเปล่าเนี่ยวันพุธนี่น่าจะรู้ผลแล้วไม่น่าเกินพุธนะ 2-3 วันเนี่ยจะได้หรือเปล่าเพราะว่า เลขบัตรประชาชนมันตรงกันไงเรามี2โปรไฟล์สร้างรายได้ได้แล้วโปรไฟล์แรกเรายืนยันตัวตนไปแล้วใช้บัตรประชาชนแล้วโปรไฟล์ที่2เนี่ย เรายืนยันตัวตนใช้บัตรประชาชนแต่เราคิดว่าเขาอาจจะอนุโลมก็ได้ให้มี2โปรไฟล์ก็ได้เราคิดว่านะแต่ถ้ามีหลายเยอะเกินเนี่ยเขาก็คงอาจจะไม่ให้อ่ะ เรามาดูก่อนว่าจะได้เปล่าแบบแต่ว่าบัญชีธนาคารคนละบัญชีอยู่แล้วเราไม่ใช่ ก็พยายามอย่าใช้บัญชีธนาคารเดียวกันด้วยนะถ้าถึงจะทำหลายโปรไฟล์อ่ะ แต่ถ้าหลายเพจเนี่ย ก็ยืนยันตัวตนแค่ครั้งเดียวอ่ะแล้วก็ ไม่ต้องยืนยันตัวตนแล้วนะมันก็แล้วก็อีกอย่างก็คือว่า มันก็สามารถรับเงินใน บัญชีเดียวกันได้อ่ะ ธนาคารเดียวกันแต่ของเราแยกนะเผื่อแบบว่ามัน ธนาคารนึงมันช้าเราก็เลยแยกแต่ละเพจคนละธนาคารกัน แต่ว่าถ้า มีหลายโปรไฟล์อ่ะตอนนี้เราก็แยกคนละธนาคารนะไม่ซ้ำกันเวลาเราส่ง statement ก็คนละธนาคารแหละแต่บัตรประชาชนเนี่ยเรา ก็คิดว่าให้เขาเช็คแค่ว่าเป็นตัวเราก็พอแต่ไม่ต้องเช็คว่าไอ้เลขบัตรประชาชนเราเนี่ยมันไปซ้ำกับบัตรของใครหรือเปล่า <coughs> ถ้าเขาเช็คถึงขั้นนั้นนี่เราก็โอ้ย เราก็เกรงว่าเขาจะไม่ให้หรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ถ้าเขาเช็คแค่ว่าเลขบัตรประชาชนเนี้ยมันเป็นตัวเรา เราเป็นตัวตนจริงๆ ถ้าเขาเช็คอ่ะ อันเนี้ยก็อาจจะได้นะ แต่ว่าเราว่าพยายามอย่าทำหลายโปรไฟล์ ถ้าจะทำอ่ะทำแค่โปรไฟล์เดียว แต่ถ้าอยากจะทำหลายช่อง หลายช่องทางก็ทำ โปรไฟล์เดียว เปิดหลายๆเพจ แต่ว่าแต่ละเพจเนี่ยมันต้องคนละเนื้อหาเลยนะ ถ้าเป็นเนื้อหาเดียวกันเนี่ย เรารู้สึกว่าช่วงนี้เขาจะไม่ให้เครื่องมือมาแล้ว แล้วก็อีกอย่างนึง ถึงให้เครื่องมือมา ถ้าเนื้อหาซ้ำๆกัน เขาก็จะไม่ดันอีกโปรไฟล์นึงนะ อีกเพจนึงอะ รู้สึกว่าเขาจะไม่นำส่งอีกเพจนึง ถ้าเนื้อหาคล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นก็ถ้าจะมีหลายเพจก็ทำเนื้อหาแยกกันไปเลย คนละแบบคนละอะไรกันไปเลยอะ ก็อันนี้ก็มาแนะนำให้ฟังนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ เฟซบุ๊ก เขาเข้มงวดมากขึ้นแล้ว เมื่อก่อนไม่มีนะ ไม่มีแบบว่า ให้ยืนยันตัวตนส่งบัตรประชาชนอะไรไม่มีเลย เดี๋ยวนี้มีแล้ว แล้วก็มีหลายอย่างที่แบบโอ้โหแบบเข้มงวดมากขึ้นแล้วอะ เพราะฉะนั้นก็จะทำอะไรก็ แล้วก็คือเราคิดว่า ถ้าได้รายได้แบบเดือนละน้อยๆค่อยๆได้ไปอะ แต่ได้นานๆอะมันก็จะดีกว่า ก็ให้ได้เครื่องมือนานๆ ก็พยายามอย่าทำคลิปแนวล่อแหลมอะไรอย่างงี้นะ เพราะว่าถ้าแนวแบบ แนว18บวกอย่างเงี้ย เราสังเกตอะช่วงแรกๆอะมันจะปังแหละ มันจะปังมี มันจะมีคลิปล้านวิว มันจะมีผู้ติดตามเยอะ มันจะมีอะไรแหละ <coughs> มันก็จะสร้างรายได้ได้แหละ แต่ช่วงหลังอะเขาจะปิดกั้นนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรทำแนว18บวกนะ หรือไม่ก็ ถ้าทำแนว18บวกใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้น แต่ว่า คือควรจะเป็นอีกแนวนึงไปเลยอะคือใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้น แต่ว่า กิริยาท่าทางคำพูดอะไม่ส่อไปในการยั่วยุทางเพศ <coughs> เราสังเกตดูนะ มันมีเพจที่ มีโปรไฟล์ที่ใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้นเหมือนกันเลยนะ แต่ว่าอีกโปรไฟล์นึงอะเขาจะคือเขาแค่ใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้น แต่ว่าเขาจะไม่มีกิริยาส่อไปในทางเพศนะยั่วยุทางเพศ แล้วก็เขาก็จะไม่มีคำพูดส่อไปในทางยั่วยุทางเพศนะ ไอ้คำพูดหรือคำพูดที่มันเจาะจง หรือบางทีข้อความอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องระมัดระวังด้วย แต่ว่าบางเพจที่ว่ามัน บางโปรไฟล์ที่ว่าแต่งตัวแบบ เสื้อผ้าน้อยชิ้น แล้วก็มีกิริยาที่มันส่อไปในทางนั้นอ่ะ อันนี้ก็จะโดนเพ่งเล็งนะ และอาจจะแบบโดนปิดกั้นได้ แล้วคือถ้าส่อไปในทาง แล้วมีคำพูดยั่วยุทางเพศอีก อันนี้ก็ไม่ได้เลยนะ ไม่ควรเลย แล้วก็ข้อความนี้ก็ให้ระมัดระวังด้วย บางทีข้อความเนี่ย มันก็ทำให้แบบว่า อาจจะผิดมาตรฐานชุมชนได้ไง เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวัง ส่วนใหญ่ก็เวลาเราโพสต์เราก็แทบไม่ค่อยใส่ข้อความหรอก เพราะว่าเราใส่ข้อความไปแล้วเราเกรงว่ามันจะเป็นข้อความที่มัน บางที Facebook เขาห้ามโพสต์อะ เราก็เลยบางทีเราก็โพสต์แต่คลิปไปอะไรอย่างเงี้ยนะ โพสต์แต่รูปไปแล้วก็ไม่ค่อยใส่ข้อความหรอกอะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้ก็มาแนะนำให้ฟังนะคะว่าเป็นอย่างเงี้ยนะ